บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมาให้แนวทาง ลาวพัฒนาของสุดใจพารวยเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วก็เข้าตะเลขวิ่ง จับคู่ว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะเข้าตะ8เลข54มันมานํกันนี่ เลข54มันมานํกัน แต่ส่วนบนเลขออก88บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้า นี่เลยพี่น้อง ลาวพัฒนาวันศุกร์มันออก488เลขล่างก็ออก54อันนี้มัน เลขมันมานํกันนี่54 45นี่ ส่วนบนมันออก88เข้าตะเลขวิ่ง เข้าตะเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอามาตามกันต่อ เด้อพี่น้องเด้อ ID ไลน์มาได้ ของเพชรพารวยนี่ ID ไลน์มากก็คือ808576680นี่หรือว่า มีแนวทางดีๆก็โทรมาได้พี่น้องอยากแบ่งปัน 0929 180 73ตัว หรือว่าเขาของสุดใจก็ได้พี่น้องตามนี่แหละแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อเข้าฟรี บ่ได้เสียเงินเด้อพี่น้องเด้อ มีลาวมีรัฐบาลไทยให้ แต่ว่าลง พ่อลงรัฐบาลไทยไปฟันที่7พี่น้อง ลงรัฐบาลไทยฟันที่7 FC เปิดอาลาด FC คือบ่มักรัฐบาลไทยพี่น้อง แอดลงกลุ่มไป แต่จับคู่บ่เข้า ลงกลุ่มไปฟัน7ตัวเดียวบนล่างพี่น้อง7กับมาพี่น้องแต่จับคู่บ่เข้าเนี่ย FC บ่มักตัวเลขตัวเดียววะ พอฟัน7ตัวเดียวไป FC เปิดอาลาดพี่น้อง ไปแบบบ่สั่งเลย บ่มักรัฐบาลไทยมักตะลาวกับฮานอยบ่ พ่อลง กลุ่มไปฟัน7ตัวเดียว FC กับไปเลยพี่น้อง โค้งสุดท้าย ฟันที่7ตัวเดียวบนล่างเห็นบ่พี่น้อง ส่วนจับคู่มันกับบ่เข้ามันก็เป็นธรรมดา70 71 75เลขออก78แต่สายวิ่งสายแล่นกับบ่ผิดหวังที่พี่น้อง ฟันธงที่7ตัวเดียวเนี่ยที่ลงกลุ่มไปโค้งสุดท้าย FC นี่ไปแบบบ่สั่งเลย FC บ่มักเลขตัวเดียวบ่มักเลขวิ่งบ่ เอาเฮามาตามลาวพัฒนา ลาวพัฒนามื้อแลงวันจันทร์ที่18ลอตเตอรี่ บ่ถือตัวนี้ขั้นถือกันบ่อยู่นี่ วันจันทร์18 มีนา 67ลาวพัฒนา
เงิน
ส่วนเลขติดเลขวินได้พี่น้องเลขวิน เลขวิน เลขวิน 6 3 7เลขวินนี่ก็มาน้ำกันได้เด้อพี่น้องเด้อเลขวินก็มาน้ำกันได้8 5 4เลขวินนี่ก็มาน้ำกันได้คือกัน6 3 7 3นี่8 4 5 8นี่ก็มาน้ำกันได้คือกัน ฟังแต่ว่าเลขวินแล้วเนาะพี่น้องบนล่างวิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด6บนล่างวิ่งรูด6กับ7 6กับ7เน้นที่6 6กับ7เน้นที่6 ส่วนจับคู่ 63 64 65 73 74 75 สวัสดีครับ 75 83 84 เอ้า 8 84 โอ้ 84 ได้พี่น้องเขียนผิดอีกแล้ว ตามเคย สไตล์ 85 ที่นี่ก็มีเลขสามตัวได้พี่น้อง มีเลขสามตัวแล้วก็สี่ตัว 765 763บ่ผิดบัดนี้ ส่วนเลขสี่ตัว 5765บ่ผิดพี่น้องบ่ผิดบัดนี้สองตัวสามตัวสี่ตัว จัดเต็มชุดเลยพี่น้อง ส่วนเลขสองตัวเน้นอยู่ที่ 65 64 63เน้นติดหกแต่ตัวเน้นคักๆแขนๆนี่ก็คือ65ก็คือฟันธงก็คือ65 63 64ยังตกกันตัวร่องอยู่ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่ง บ่มักก็ผ่านไปตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ส่วนเลขติดเลขวินเฮาก็วินเอาอยู่นี่ก็ได้คันบ่มักจับคู่6 3 7 8 5 4บนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่6ส่วนจับคู่นี่ก็ ติด6นี่ก็เป็นตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ6 3 6 4 6 5 7 3 7 4 7 5 8 3 8 4 8 5ส่วนเลข3ตัวนี่ก็มี7 6 5 7 6 3ส่วนเลข4ตัวนี่ก็คือ5 7 6 5ได้พี่น้องมาแคปหน้าจอได้ครับนะ มักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งมื้อแลงนี่2 ทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮามันๆแห้งๆปังๆกันสุผู้สุคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในบ้านเฮาให้โชคคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม